ครับอรุณสวัสดิ์ครับท่านครับ ผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศนะครับ รักษาราชการแทนท่านพนักงานจังหวัดพะเยานะครับท่านครับวันนี้ ผมมาอยู่ที่ริมกวานพะเยานะครับช่วงเช้านะครับของวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2558 นะครับ CDD New Weekly นะครับสรุปข่าวพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยารอบสัปดาห์นี้นะครับก็ขอรายงานข่าว พัฒนาชุมชนที่สำคัญดังต่อไปนี้นะครับ ในวันจันทร์ที่ 26 มกราคม 2558 นี้นะครับ ทาง สำนักงานพัฒนาชุมชนนะครับได้ร่วมเป็น คณะกรรมการตรวจติดตามประเมินผล การปฏิบัติงานของท่านกำนันและผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมเพื่อเขารับรางวัลประจำปี 2558 นี้นะครับ วันที่ 26 มกราคมนะครับนำโดยท่านสรธรสันทัดนะครับท่านปลัดจังหวัดพะเยาพร้อมกับคณะกรรมการได้เดินทางไปที่ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่นาเรืออำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับได้ไปตรวจเยี่ยมผลงานของนายสวิงค้าสมนะครับกำนันตำบลแม่นาเรืออำเภอเมืองพะเยานะครับก็ เป็นการตรวจ ประเมินผลและก็เยี่ยมชมผลงานของท่านกำนันยอดเยี่ยมของอำเภอเมืองพะเยานะครับโดยท่านกำนันสวิงค้าสมนะครับได้บรรยายสรุป และนำเยี่ยมชมกิจกรรมผลงานดีเด่น ก็วันนี้นะครับก็มีท่านนายอำเภอ เมืองพะเยานะครับแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านในตำบลแม่นาเรือนะครับได้มาเป็นกำลังใจด้วยนะครับพวกเราก็ประทับใจในผลงานของท่านกำนันยอดเยี่ยมของอำเภอเมืองนะครับท่านสวิงค้าสมกำนันตำบลแม่นาเรืออำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับ และในภาคบ่ายของวันที่ 26 มกราคมนะครับก็ได้มีการประชุมคณะอนุกรรมการรับผิดชอบตัวชี้วัดจปท.หรือข้อมูลพื้นฐานนะครับโดยทางจังหวัดพะเยานะครับได้ขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพะเยาโดยใช้ ประโยชน์นะครับ ข้อมูลจปท.และก็ข้อมูลพื้นฐานของปี 2557 นะครับเพื่อนำมาขับเคลื่อนนำตัวชี้วัดที่ตกเกณฑ์นะครับแล้วก็การเฝ้าระวังตัวชี้วัดไม่ให้ตกเกณฑ์นะครับโดยมีแต่งตั้งคณะอนุกรรมการรับผิดชอบตัวชี้วัดทั้ง 30 ตัวชี้วัดนะครับโดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานคณะอำนวยการนะครับแล้วมีคณะอนุกรรมการอีก ที่ต้องรับผิดชอบตัวชี้วัดทั้ง 30 ตัวชี้วัดด้วยนะครับโดยมีหน่วยงานราชการส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับในตัวชี้วัดดังกล่าวนะครับงานนี้นะครับท่านรองเรืออากาศตรีสุวิชาแก้วมณีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้เป็นประธานในการประชุมนะครับเพื่อที่จะ มอบหมายเจ้าภาพหลักเจ้าภาพรองของตัวชี้วัดต่างๆเพื่อที่จะนำไป ขับเคลื่อนนะครับแล้วก็ นำไปประชุมคณะอนุกรรมการ ชุดย่อยของแต่ละตัวชี้วัดนะครับเพื่อที่จะ วิเคราะห์ปัญหาและนำปัญหาของจปท.ที่ตกเกณฑ์นำมากำหนดเป็นแผนงานโครงการที่จะขับเคลื่อนในการยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนนะครับให้ดีขึ้น นะฮะ และก็ในวันอังคารที่ 27 มกราคมนะครับ 2558 นี้นะครับทาง ผมเองนะครับทางพัฒนาชุมชนนะครับได้เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการตรวจติดตามผลงานของกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมเราได้เดินทางไปที่ ภาคบ่ายนะครับเราได้เดินทางไปที่อำเภอภูกำยาวได้ไปตรวจเยี่ยมผลงานของนายสมพงษ์ชัยชนะ ผู้ใหญ่บ้านอิงโค้งหมู่ที่ 5 ตำบลห้วยแก้วอำเภอภูกำยาวนะครับก็ได้จัดการต้อนรับและก็การบรรยายสรุปผลงานหน้าที่อาคารอเนกประสงค์ของหมู่บ้านนะครับซึ่ง ผลงานของท่านสมพงษ์ชัยชนะผู้ใหญ่บ้านอิงโค้งนี้ก็คือท่านได้เป็นหมู่บ้านเป้าหมายในการขับเคลื่อน หมู่บ้านปิดทองหลังพระนะครับตามพระราชดำรินะครับหรือโครงการพชรนะฮะก็เป็นผลงานทางด้านการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงและการยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน นะครับโดยภายใต้ 6 มิตินะฮะโดยมีอ่างเก็บน้ำห้วยบง เป็นอ่างพระราชดำรินะครับแล้วก็เป็นการขับเคลื่อนหมู่บ้านอย่าง มีประสิทธิภาพและเกิดผลงานมากมายทีเดียวนะครับสร้างความประทับใจให้กับท่านสรธรสันทัดท่านปลัดจังหวัดพะเยาพร้อมกับคณะกรรมการเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในวันพุธที่ 28 มกราคม 2558 นะครับก็มีกิจกรรม 46 ปีรวมพลังอาสาพัฒนาชุมชนคนพะเยาตามโครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนนะครับ ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนร่วมกับชมรมผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนของจังหวัดพะเยานะครับได้จัดกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่นะครับณที่ศาลากลางจังหวัดพะเยาชั้น 5 ห้องภูกำยาวนะครับ เป็นกิจกรรมที่ รวมพลังแล้วก็เผยแพร่ผลการดำเนินงานของผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนทั้ง 9 อำเภอมีการจัดนิทรรศการแสดงผลงานมีการ จัดกิจกรรมบำเพ็ญกุศลมีพิธีสงฆ์และก็ที่สำคัญก็คือมีการจัดกิจกรรม ยกย่องเชิดชูเกียรติผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี 2557 ทั้ง 9 อำเภอทั้ง 18 ท่านนะครับอำเภอละ 1 อำเภอละ 2 นะครับชาย 1 หญิง 1 ที่เป็นผู้ปฏิบัติงานดีเด่นในบทบาทหน้าที่ของผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนงานนี้นะครับได้รับเกียรติจากท่านชูชาติกิลแปงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานนะครับและในงานนี้นะครับในภาคบ่ายก็มีการ บรรยายพิเศษนะครับเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง นะครับโดยวิทยากร จากผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็ทาง จังหวัดทหารบกนะครับได้ส่งวิทยากรมา ร่วมนะครับบรรยายเกี่ยวกับการ สร้างสมานฉันท์ความปรองดองภายในประเทศภายในชุมชนด้วยนะครับ วันพฤหัส ที่ 29 เช่นกันนะครับ ก็มี กิจกรรมตลาดนัดชุมชนใต้ร่มสักนะครับ ที่บริเวณลานจอดรถแล้วก็ติดกับ ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยาในบริเวณศูนย์ราชการนะครับทุกวันพฤหัสบดีนะครับที่นี่ก็จะมีการจัดตลาดนัดชุมชน ไทยช่วยไทยคนไทยยิ้มได้นะครับตามเพื่อสนองนโยบายของรัฐบาลในการที่จะ เพิ่มช่องทางเพิ่มการตลาดให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่มีผลผลิตทางการเกษตรแล้วก็ พี่น้องกลุ่มองค์กรต่างๆที่เป็นกลุ่มโอท็อปนะครับจากทั้ง9อำเภอนะครับได้มีตลาดนัด ประจำทุกสัปดาห์ทุกวันพฤหัสบดีนะครับตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาไปจนถึง 4 โมงเย็นนะครับที่นี่ก็จะ นำพี่น้องประชาชนก็จะนำผลผลิตทางการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นฟักแฟงแตงกวานะครับแล้วก็พี่น้องทางกลุ่มโอท็อปก็จะนำผลผลิตทาง กลุ่มของกลุ่ม มาจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่จังหวัดพะเยาด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นการตอบสนอง นโยบายของรัฐบาลเป็นอย่างดียิ่งทีเดียวนะครับ และในวันที่ 28 ดังกล่าวนะครับ 28 มกราคมก็มีการประกวดผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมเช่นกันนะครับเราได้ออกไปตรวจติดตามผู้ใหญ่บ้านหลู่หมู่ที่ 3ตำบลปงอำเภอปงนะครับโดยทางอำเภอปงได้พิจารณาคัดเลือกนายจรัญวงแพทย์นะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมผู้ใหญ่บ้านดีเด่นของ อำเภอปงนะครับเพื่อที่จะรับเข้าประเมินนะครับเพื่อที่จะคัดเลือก เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมหรือผู้ใหญ่บ้านแหนบทองคำหรือกำนันแหนบทองคำในประจำปี 2558 นี้นะครับนำโดยท่านสรธรสันทัศน์ท่านปลัดจังหวัดพร้อมกับคณะนะครับได้ออกเยี่ยมเยียนนะฮะในภาคเช้าไปที่เยี่ยมผลงานของนายจรัญวงแพทย์นะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านหลู่หมู่ที่ 3ตำบลปงแล้วก็ในภาคบ่ายนะครับทางคณะกรรมการตรวจติดตามประเมิน ผลงานผู้ใหญ่บ้านและกำนันยอดเยี่ยมปีนี้นะฮะก็ไปเยี่ยมที่อำเภอเชียงม่วนนะครับณที่บ้านท่าฟ้า ขอโทษนะครับณที่บ้านท่าม่านหมู่ที่ 5ตำบลเชียงม่วน อำเภอเชียงม่วนนะครับ ได้ไปเยี่ยมผลงานของนายชเวงสันปักแก้วนะครับก็เป็นผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมของอำเภอเชียงม่วนนะครับทาง ที่นี่นะครับมีการบูรณาการการทำงานบวรบ้านวัดโรงเรียนนะครับแล้วก็ เป็นการผนึกกำลังกันนะครับเพื่อที่จะพัฒนาบ้านท่าม่านนะครับเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับก็เป็นที่ประทับใจของคณะกรรมการชุดนี้เป็นอย่างยิ่งนะครับท่านครับ และกิจกรรมสุดท้ายนะครับ วันที่ 31 มกราคม 2558 นี้นะครับ ทางเทศบาลตำบลบ้านต๋อมนะครับร่วมกับทางสภาวัฒนธรรมตำบลบ้านต๋อมได้จัดงานสืบสานประเพณีกินข้าวใหม่น้ำหวานลานคนเมืองลานวัฒนธรรมนะครับที่สถานที่จัดงานก็ฟากกว้านด้านนู้นนะครับก็คือหาดริมกว้านหาดอิงกว้านนะครับตำบลบ้านต๋อมที่บ้านสันนองเหนียวนะฮะในปีนี้นะครับเป็นปีที่ 2 ที่ทาง บุญทิศเมืองซื่อนะครับท่านนายก เทศมนตรี ตำบลบ้านต๋อมนะครับพร้อมกับคณะกรรมการพร้อมกับชุมชนพร้อมกับสภาวัฒนธรรมนะครับตำบลบ้านต๋อมได้จัดงานที่ยิ่งใหญ่ขึ้นในวันเสาร์ที่ 31 มกราคม 2558 นะครับ เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น ที่มีมาอย่างยาวนานให้บุคคลรุ่นหลังและรุ่นปัจจุบันได้เรียนรู้และก็สืบทอดเพื่อเป็นการส่งเสริมให้คนในท้องถิ่นได้ฟื้นฟูขนบธรรมเนียมวิถีชีวิตดั้งเดิมของชุมชนโดยเฉพาะการสืบสานวิถีชีวิตความเป็นอยู่ แบบพอเพียงนะครับรวมไปถึงเปิดโอกาสให้คนในท้องถิ่นได้ทำกิจกรรมร่วมกันเกิดความรักความสมัครสมานสามัคคีภายในชุมชนนะครับงานนี้ก็มีพี่น้องประชาชนมาร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากนะครับและที่น่าประทับใจก็คือท่านเราได้รับเกียรติจากท่านนายกเทศมนตรีเมืองพะเยานะครับท่านจุฬาศินีพรหมเผ่านะครับท่านนายกเทศมนตรีเมืองพะเยาได้เป็นประธานในพิธีเปิดครั้งนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมที่ ประทับใจนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเย็นๆนะฮะก็มีตลาดงั่วครัวแรงนะครับมี อาหารการกินอาหารนะครับขนมนมเนยแบบพื้นเมืองจำหน่ายตรงนี้ด้วยนะครับและมีการแสดงวัฒนธรรมประเพณีต่างๆมากมายนะครับสร้างความประทับใจก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับทุกๆท่านนะครับ ชาวพะเยานะครับได้ร่วมกันอนุรักษ์ ประเพณีวัฒนธรรมวิถีชีวิตดั้งเดิมของพวกเราไว้เพราะว่าเป็น กลิ่นไอวัฒนธรรมแล้วก็เป็นเสน่ห์ของ ท้องถิ่นจังหวัดพะเยาด้วยนะครับ ผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศรักษาราชการแทนพระราชการจังหวัดนะครับรายงานที่ริมกวานพะเยาครับผมขอไปออกกำลังกายต่อนะครับ